เดินแบบนั้นแต่อย่างมาได้ไหมเนี่ยเนี่ย
จ๊ะเอ๋ อ้า
ไปขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นบันไดเลื่อน
ดูปลาไหมอ่ะ
ปูปะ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 
ขึ้นอีกแล้ว อ๋อ
นั่งอะไรดี อ่านั่งที่เดิมนะ กำลังครับ กำลังสีลม ชึบชึบอ่ะชึบชึบชึบอืมตบมือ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  ตอนนี้กำลังกินข้าวครับทุกคน วันนี้เขาก็ไปตุ่ม ก็ขอญี่ปุ่น พี่น้องจะบังกีฬาพรจังว่า ไอ้ยอหย่างมันอยู่วะ อะไรก็
ชื่อชื่ออะไรลืมละ
อีเกียกิอีหยังก็
เป็นโมจิอะไรนี่แหละ
อืม โอ้เท่สมาร์ทก็น่ารักแต่เนาะ
อืม
อืม อืมเป็นไรครับ
เขาต้องชิมเบิ่งซะก่อน
ไหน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 อันนี้ชิมก่อนนะนี่
เดี๋ยวเลย
เออ เดี๋ยวเลย
อืม แบบอืม
แซ่บปะ ชิมไม่ได้ใช่ <laughs> นี่มากับย่าสวยครับวันนี้ ทำไมพี่ก็หิวข้าว หิวขอแรงเลยเพื่อนนี่ผมโอ้ยไง ใส่ใหญ่เลย อืมเออรู้แล้วรู้แล้ว
เอาชิมเบิ่งชิมเบิ่ง แซ่บอยู่บ่คือเฮ็ดหยังซั่น
อืม ครับผม บ๊ายบาย มันกำลังกินข้าวกำลังงงอยู่ โอ้ยกินจะเสียบไปแล้วเลย อืมอันนี้อาหารของแม่นุ่นมาแล้วครับทุกคน อาหารแม่นุ่นเป็นแซลมอนย่างซีอิ๊วครับป๊าดตัวซ้ำฝ่ามือเลยใช่ แบบโหด อืม ครับทุกคน โอ้โห ขอบคุณครับ อ๋อตัวไปเป็นบ๊ายบายเด้อ เบิ่งครับเบิ่งแน่ นี่พี่น้อง แนวกินของเรากำลังมาเยอะเลยครับทุกคน ย่าสวยได้อ่าข้าวหน้าหมู ของที่ดาพรได้โอ้โหตอนนี้ของพ่อเบสก็มาถึงแล้วครับทุกคนอาหารเต็มโต๊ะเลย นี่พี่กับข้าวเพิ่งแต่รถจนมาส่งแนวกินมาครับไปแล้วดูคนไปแล้วกินเขากินเขา
น้องเพลงพิณ อ้าย มาเล่นม้าหมุน